สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมารับคำท้า 1 มือ 1 วินะคะ จากพี่เมย์นะคะ ช่อง smilez may ค่ะ ก็คือว่ากติกานะคะ แล้วก็รับมาจากพี่นัทด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนแรกพี่เมย์ท้าอยู่แค่ 3-4 คนนะคะ แต่ว่าพี่เมย์เมนใต้คลิปของพี่เมย์ว่าขอท้าเพิ่มก็เป็นท้าเรานะคะ แล้วก็พี่นัทก็ถูกท้าพี่นัทก็รับคำท้าไปแล้วแล้วพี่นัทก็ท้าเราก็คือรับคำท้าจากพี่เมย์แล้วก็พี่นัทนะคะ แต่ว่าคนคิดจะเป็นพี่เมย์ช่อง smilez may นะคะงงไหม <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยกติกานะคะก็คือว่าต้องมีสกุชชี่ชิ้นใหญ่1ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นสกุชชี่ชิ้นเล็กนะคะ ก็คือตัวนี้มันก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ เป็นแองจี้โลฟสายรุ้งค่ะ แบบเก๋ๆนะ ของร้านชวานค่ะนี่เลยได้มาจากพี่กีฟ แล้วก็อันนี้จะเป็นยูนิคอร์นเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นโพนี่เลยๆนะคะของ ลีโอทอยนะคะ ก็ตัวนี้ใครสนใจแล้วก็มีขายอยู่นะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่นะ ดูเทียบขนาดมันก็แบบใหญ่กว่าเนาะอันเนี้ย โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็คือว่าจะโยนใช้มือเดาะๆอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหมด2รอบนะคะ แล้วก็เอาคะแนนมารวมกัน แล้วก็ชิ้นใหญ่ทั้งหมด2รอบเอาคะแนนมารวมกันนะคะ เดี๋ยวพูดอาจจะงงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะก็อย่างแรกนะคะ จะใช้เป็นชิ้นเล็กก่อนค่ะจะเป็น โพนี่นะคะของเล่ยๆนะ เดี๋ยวเรามาลองโยนกัน เอามือนึงนะคะไขว้หลังไว้แบบนี้นะคะ ห้ามเอามาจับนะคะ เดี๋ยวเรามาเดาะกันว่าเราจะได้สักกี่ครั้งนะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6เอ้ย รอบแรกนะคะ ได้ไปทั้งหมด6ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบที่2กันดีกว่า1 2 3เอ้ยโอ้ทำไมได้น้อยจัง ค่ะก็รอบแรก6ครั้งนะคะ ส่วนรอบที่3ก็ได้แค่3ครั้งเอ้ยรอบที่2ก็ได้แค่3ครั้งค่ะ รวมกันเป็น9ครั้ง โอ้ยลงเป็น9คะแนนนะคะ โอ้โหทำไมน้อยจัง ชิ้นเล็กได้ทั้งหมด9คะแนนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิ้นใหญ่กันนะคะ เป็นแองจี้โรสสายรุ้งนะคะ นี่ slow มาก นี่คือบีบเบา โอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย1 2 3 1อ่ะ ทำไมหนูได้แค่1ครั้งอ่ะแม่ โอ้ยเราแพ้คนอื่นหมดแล้ว เอาใหม่เคยว่าหนักนะ
ใจเย็นๆ
แม่บอกใจเย็นๆนะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9คือตอนทำมันเป็นอย่างเงี้ย ก็ได้ทั้งหมด9ครั้งนะคะ รอบแรกได้1ครั้ง รอบที่2ได้9ครั้งนะคะ ก็เป็น10ครั้งนะคะ แล้วก็ตัวไซส์เล็กนะคะ ได้ไปทั้งหมด9ครั้งนะคะ ส่วนอันนี้ได้ไปทั้งหมด10ครั้งก็รวมเป็น19คะแนน ทำไมมันน้อยจัง คนอื่นเขาได้ตั้งเยอะอ่ะแม่ นะคะ ก็รับคำท้าให้แล้วนะคะสำหรับพี่นัทกับพี่เมย์นะคะ อุ้ยก็คือแบบบอกเลยว่า challenge นี้สนุกมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปทำก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ให้เครดิตพี่เมย์ช่อง smilez may ด้วยนะคะ นี่เลย <laughs> คือทำไมเราได้ เพื่อนๆทำแล้วได้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราได้แค่19คะแนน คือมันน้อยมากเลยจริงๆนะตอนนี้บ๊ายบายค่ะ วู้อ้าย